ยินดีต้อนรับสู่บ้านมูลอนเด้อจ้า ถิ่นยางพาราและเห็ดนางฟ้ามากมี ข้าวหอมมะลิผลิตภัณฑ์ชุมชนของดี เราอยู่ตำบลคำพีอำเภอนาแกนครพนม ชาวมูลอนย้ายมาจากเมืองมหาชัย เมืองเล่าเป็นชาวผู้ไทย แรกหกครอบครัวผู้คน เดิมชื่อบ้านว่าบ้านนาสามขายางสามต้น อ่นสามขวยเมื่อรวยผู้คน กลายเป็นมูลอ้นจนปัจจุบัน
มีสุดพี่น้องป้องป่ายสุขคู่สุขคนนะครับ วันนี้เนาะครับดีดีอกดีใจเนาะครับ พี่น้องจากอ่าสปปลาวเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะครับเพิ่นจะมาเอาหมูแม่พันธุ์ไป เอ่อ
ไปขยายพันธุ์ต่ออ่าอยู่
แม่นขยายพันธุ์ต่อครับ
พุ่นแหละลาวพุ่นแหละแขวงคำม่วน
แม่น อันนี้ก็ FC พี่กองล่าเนาะครับ
แม่
ดีอกดีใจเพิ่นติดตามทุกคลิปบ่าวแอดก็เพิ่งจะมาเจอตัวจริงเนาะครับ วันนี้เขาดีอกดีใจ อ่า ตามมาเบิ่งมาชมกันว่า อ่า สิ่งที่บ่าวแอดฮักว่าสิไว้เป็นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของบ่าวแอดต้องได้เอาให้เพิ่นแบ่งให้เพิ่นอดใจบ่ไหวก็เลยต้องยกให้เพิ่นเนาะครับ อ่า ตามมาเบิ่งมาชมนำกันครับ พี่น้องทางฝั่งพุ่นเนาะครับเพิ่นมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเด้ ไปมา อ่ะ เนี่ย พี่อย่างน้อนี่เนาะ
อ่ากล้องล่า
พี่ก้องล่าเด้เพิ่นมาจากอ่าใส่เนาะครับแขวงหยัง
อ่า เมือง หนองบกแขวงคำม่วน
เออเนี่ย อ่า เพราะว่ามาง่ายๆเนาะเพราะว่าข้ามมาใกล้ๆกันเนาะครับกับอ่า
แม่นมาทาง
เพิ่นก็มาเยี่ยมมายาม
อ่าด่านประเพณีอัน
ครับ มื้อนี้อาหารหยังเลี้ยงเพิ่นแน่
ธาตุพนม
ญาติเพิ่นมาจากพุ่นก็ต้องมีห้องอาหารเลี้ยงเด้พี่น้อง มันเป็นประเพณี ไปมาหาสู่เป็นพี่เป็นน้องกันนี่ก็เป็น FC ตัวยงของบ่าวแอดเลยได้เจอกันแล้วดีอกดีใจ ตอนแรกก็ยุ่งงานเนาะสื่อสารกันมันก็ยาก เพราะว่าเพิ่นก็ข้ามมาเพิ่นก็รีบมาเนาะครับมื้อนี้ก็อาหารบ้านๆเนาะครับจะมีลาบก้อยเนาะ เนี่ยเข้ามาครับเข้ามาครับ มากินข้าวให้อิ่มได้
มามา
อย่าไปอายได้เนี่ยตำมะฮอกตำมะหุ่งเนี่ยเอื้อยเพิ่นก็มาเนี่ย
เออเพื่อน ผมมาว่าไกลๆแล้ว
เอื้อยก็หยังเนาะนี่เนาะ สื่อถือพรเนี่ยเบิ่งแน่ เอฟ ซี ตัวยงเลยเนี่ยเพิ่นติดตามทุกคลิป
แม่นถูกคลิปเลยคลิปหนึ่งสามลบผมเบิ่ง
ครับ ครับขอบคุณหลายๆที่ติดตามวันนี้เพิ่นก็มาเยี่ยมมายามเนาะครับเนาะมาเข้ามาเอ้ยเข้ามากินข้าวครับ
เอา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 มานั่งไง
มา อย่าไปอายไปอายได้มาบ้านผมนะบ่ให้อายได้กินข้าวกินน้ำคิดว่าเป็นบ้านเจ้าของ
กับเพื่อน
เนี่ยเพิ่นกว่าจะมาเจอกันใน เอฟซีนะ
น้ำกันแม่นแม่นแม่น
เฮาได้มีโอกาสที่ได้ตอบแทนบุญคุณเพิ่นที่มาเบิ่งคลิปเฮาก็แบบนี้เฮาก็ดีใจได้ครับแบบนี้น่ะเนี่ยเพิ่นก็ติดตามมาตลอดเนาะขอบคุณหลายๆเนาะครับมากินข้าวเลยนั่งเลยครับเนี่ยสำหรับวันนี้ขอบคุณ เอฟ ซี จากสปป.ลาวเพิ่นดันด้นข้ามน้ำโขงมาบ่ได้พี่น้องมาหาบ่าวแอดเนาะถึงสุลหุกกันบ้างเนาะครับแต่ก็เพิ่นก็มาฮอดมาถึงโดยสวัสดิภาพเนาะครับเพิ่นมาเฮาดีใจเพิ่นจากไปเฮาคิดฮอดเด้เป็นเพียงแค่เรามาเห็นเสี้ยวเอ่อเวลาที่เราได้มาเห็นกันแต่ก็มีความอบอุ่นเพราะว่าเราเป็นเอ่อเพิ่นเป็น เอฟ ซี ของบ่าวแอดเพิ่นจะดูคลิปของบ่าวแอดเกือบทุกคลิปเลยค่ะบอกเงี้ยดูทุกคลิปวนไปชอบไปคอกไหนก็ไม่ชอบเหมือนคอกนี้อ่าเพิ่นบอกก็ต้องได้มาเนาะครับแฟนเพิ่นก็พามาเนาะครับมาหากันเนาะครับไม่เห็นกันแล้วก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำมันเป็นอ่าประเพณีเนาะของของคนอีสานเฮาเฮาก็อ่าต้อนรับเนาะครับเพิ่นอย่างดีเนาะครับขอบคุณน้ำจิตน้ำใจเนาะครับเพื่อเพิ่นสิมาได้เนาะครับอ่าเพิ่นข้ามนั่นข้ามนี่นู่นค่าใช้จงค่าใช้จ่ายเพิ่นก็บ่ได้สนใจเนาะครับเพื่ออยากมาได้พันธุ์ตรงนี้ไปเพื่อขยายเนาะครับขอบคุณ เอฟ ซี อ่าหลายๆท่านที่อยู่สปป.ลาวและ เอฟ ซี อ่าหลายๆจังหวัดเนาะครับเนาะทีนี้อ่าบ่าวแอดจะไม่เอ่อคิดว่าจะไปส่งที่นู่นที่นี่แล้วแต่มานั่งคิดดูแล้วก็ให้มาเอาเองดีกว่าถ้าอยากได้จริงๆแล้วก็ต้องมาเอาเองนะครับเพราะว่าถ้าจะเอ่อให้บ่าวแอดไปส่งไปงั้นมาค่าราคาหมูเราพันบาทอย่างเงี้ยไปค่าขนส่งรถไปอีกแบบเนี้ยซื้อตะกงตะกร้าอีกมันยุ่งยากมันสร้างภาระให้แก่คนที่เขาอยากเลี้ยงหมูจริงๆนะครับ บ่าวแอดก็เลยตัดสินใจไม่ไม่ทำดีกว่าแล้วก็อยู่ที่คอกของเราแบบนี้ดีกว่าเนาะครับอ่าขอบคุณอ่าเอื้อยอายทางสปป.ลาวนะครับเด้อฮักหลายแพงหลายคือกันทุกๆคนนะครับที่เอ่อเด็กแวะเวียนมาเยี่ยมมายามมาดูคลิปในการเลี้ยงหมูเลี้ยงหมูนะครับเป็นอาชีพเสริมเสริมสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวนะครับตรงนี้บ่าวแอดได้ทำสำเร็จนะครับทั้งถึงว่างานบ่าวแอดจะเยอะขนาดไหนแต่พอเรามาคิดค้นมันอยู่ที่การที่เราทำนะครับงานอะไรก็ช่างนะครับเนาะอย่าไปสนใจคำพูดคนอื่นบอกว่าทำไมเลี้ยงแล้วหมูลงหมูขึ้นหมูลงอ่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เรามั่นใจในตัวเองอยากทำทำไปเลยนะเหมือนบ่าวแอดนี่ไม่สนใจคำพูดของคนแต่ก็มีรายลงรายได้เข้ามาตรงนี้เราเป็นอาอาชีพเสริมเราก็ทำเลี้ยงวัวเราไปเลี้ยงปลาเราไปเลี้ยงอย่างอื่นไปแต่ตรงนี้เราก็จะเป็นจุดเสริมนะครับในรายได้ของครอบครัวของเรานะครับพี่น้องตรงนี้อ่า ซื่นอกซื่นใจได้เห็นอ่าเพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะครับ สายพันธุ์ตรงนี้เนาะแต่บ่าวแอดก็ยังขุนให้มันได้ขนาดก่อนเนาะถึงจะปล่อย ถ้าไม่ได้ขนาดบ่าวแอดก็ไม่อยากจะปล่อยเนาะเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย ที่บ่าวแอด ขุนไว้เนาะเนี่ยรอ กินอาหารอยู่เนี่ยไปเล่นน้ำโคลนมาเนี่ยเนี่ย เด็กๆมันร้อนเนาะ เนี่ย เนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวตอนแรกเขาว่าจะมาเอารุ่นนี้แต่บ่าวแอดเขาไม่ให้เพราะว่าจะรอขุนอีกประมาณสักเอ่อ สักอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะ ให้มัน ไปแล้วมันสบายใจไม่ต้องมี เอ่อคำพูดกลับมาทีหลังอุ้ยอย่างนั้นอย่างนี้หมูอย่างนั้นอย่างนี้เราต้อง ซื่อสัตย์กับ อ่างานที่เรา ทำหรือ รายผลิตของเราที่เราทำออกไปสู่คนที่ผู้รับเนาะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นจุด ในข้อของเราเลยต้องท่องไว้เลยนะไม่ดีเราจะไม่ปล่อยเนาะเนี่ยตรงนี้ในการเลี้ยงหมูป่าเนี่ยส่วนเจ้านี่ก็ นับแล้วเนี่ย ไม่เกินอาทิตย์นี้ก็จะเห็นอ่าลูกตัวเล็กๆขึ้นมาเชยชมแล้วเนาะเนี่ย เนี่ย ขี้ร้อนเจ้าเนี่ย อีกแม่พันธุ์ตั้งนั้นก็เนี่ยสองเดือนกันหมดแล้วเนี่ย เนี่ย เด็กๆก็หิวแล้ว เนี่ยขอบคุณพี่นะครับมาจากสปป.ลาวในมื้อนี้เนาะ จากใจเลยมาเขาก็เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเนาะครับที่จากเพื่อนข้าม มาต่างประเทศผู้ใดครับพี่น้องมาเยี่ยมมายามเนาะ มันก็ซึ้งอกซึ้งใจเนี่ย เด็กๆก็หิวแล้วเนี่ยตอนแรกเขาจะเอารุ่นนี้แต่บ่าวเอสก็ยังไม่อยากจะปล่อยมันมีสองสองรุ่นนะ ห่างกันประมาณสองอาทิตย์อยู่ในตรงเนี้ยแต่เรามาเลี้ยงรวมกันเลย เนี่ยตัวใหญ่กว่าก็จะไปออกกว่าก่อนเนาะเนี่ย เนี่ย อืม แต่ละตัวร้องแล้วหิวแล้ว อืม หลังจากอ่าพี่ก้องล่าก็กลับไปแล้วเนาะครับเพิ่นก็ ตอนแรกว่าจะมาชุดนี้แต่บ่าวแอด จะเก็บไว้เนาะครับก็เลย ไม่ได้ให้พี่เขาไปแต่ พี่ก็มาขอ อ่ะ หมูแม่พันธุ์บ่าวแอดไป ก็เลยต้องแบ่งให้เขาสองตัวสามตัวก็เจ้าเผือก ว่าจะไปเป็นพ่อพันธุ์เขาว่า ขอบคุณพี่ก้องล่า จากเมืองหนองบก อ่าสปป.ลาวนะครับในมือนี้ที่เพิ่นมาเยี่ยมมายามเนาะครับเนี่ย ตรงนี้ใครขุนให้มันได้เหมือนสี่ตัวนั้นก่อนเนาะครับถึงทีนี้บ่าวแอด จะจะถึงจะปล่อยให้เกษตรกรเอาไปเนาะครับแต่ถ้าตรงนี้ก็มันไม่สบายใจเนาะครับว่าจะให้พี่เขาไปเอ่อคอกคอกนี้เนาะแต่ ก็ได้แบ่งแม่พันธุ์ลูกดกของบ่าวแอดให้กับพี่เขาเขาดันด้นมาไกลเนาะครับ ข้ามน้ำของ อ่านั่งเรือมาเนาะครับ พี่น้องแล้วก็ต่อรถ ตุ๊กตุ๊ก จ้างรถตุ๊กตุ๊กมาหาอีก โอ้ซึ้งอกซึ้งใจหลายๆเนาะครับ เอฟ ซี คนนี้เนาะครับ อ่าพี่กองลาเนาะจาก อ่า เอฟ ซี สปปลาว เนี่ย เพิ่นก็อยากได้พันธุ์เนาะ ไปต่อยอดเพิ่นว่า ก็เลยต้องยอมให้เพิ่นเนาะหน่อมุงหน่อไม้เนี่ยหน้าฝนเนี่ยหน่อไม้กำลังขึ้นเลยนะพี่น้องเนี่ย บางทีแล้วก็โยนให้ลูกหมูเรากินบ้างเนาะเนี่ยนอนแล้วเนี่ยเนี่ยแต่ละตัวแต่ละตัวเนาะ อันนี้ก็เพิ่นก็สิได้ไปอยู่เอ่อ กับ บ้านหลังใหม่แล้วเนาะอ่าดีอกดีใจนำเพิ่นเพิ่นได้เอาไปก็ต่อยงต่อยอดนะครับ ขอให้ได้อ่า ลูกดกๆปังๆเนาะครับเนาะ เพื่อจะแจกจ่ายกับเกษตรกร หรือว่าคนที่เพิ่นสนใจในการเลี้ยงหมูป่านะครับ ที่สปปลาวเนาะครับ ตรงนี้เนาะครับ เพิ่นอุตส่าห์ดันด้นมาเอาไป มื้อนี้ก็ดีอกดีใจเป็น เอฟ ซี ของบ่าวแอด เบิ่งคลิป ทุกคลิปเลย แล้วก็มัก ข้ามมาเนาะพี่น้อง เนี่ย เห็นกันแล้วดีอกดีใจ ตรงนี้ก็จะเป็นพันธุ์หมูป่าลูกดกเนาะครับเนาะที่พากันคิดค้นสายพันธุ์นี้ขึ้นมาเนาะครับ ตรงนี้มันจะไม่ตัวเล็กเนาะครับ มันจะเป็นพันธุ์ตัวใหญ่เนาะครับ บ่ค่อยมีมีมันมีแต่เนื้อ เพราะว่าผสมดูล็อก ในเสื้อตรงนี้จะมีดูล็อกผสม เพราะว่ามันอย่าง อ่า ถ้าเกี่ยวกับดูล็อกแล้วก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกเอ่อ เนื้อเนาะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหมยซานกับป่าบวกกันก็จะมีมันเยอะเนาะครับ แต่พอเพิ่นได้ลูกออกมาเฮาก็เอาลูกของเพิ่นไปผสมกับดูล็อก ดูล็อกเสร็จก็ไปผสมกับอ่าพ่อพันธุ์อ่า ของดำภูพานอีกกว่าจะมาเป็นตรงนี้เนาะครับ เป็นลูกหมูป่าตรงนี้เนาะ เนี่ยมันก็ใช้เวลาเนาะครับสามปีแล้วที่บ่าวแอดพากันคิดค้นสูตรตัวอ่าในการจ่ายพันธุ์ พันธุ์ลูกดกตัวนี้ขึ้นมานะครับ มันตัวใหญ่ไม่ตัวเล็ก ถ้าตามหลักแล้วที่บ่าวแอดไปแต่หลายๆคอกนะ มันจะเป็นหมูป่าเทเขาจะเป็นตัวเล็กๆ ลูกน้อยๆเนาะครับ แต่ตรงนี้จะคือพันธุ์ลูกดก ตรงนี้ก็คือ การันตีได้เลยนะครับ แต่สิบสามแต้มตลอด สิบแต้มสิบสามแต้มสิบสองแต้มแบบนี้แปดแต้มขึ้นเนาะครับเนี่ยตรงเนี้ย ขอบคุณอ่าทางอ่า เอฟ ซี สปปลาวทุกๆท่านเนาะครับที่ทักทายบ่าวแอดมาเนาะครับ แต่ตรงนี้พี่ชายคนนี้เพิ่นเอ่อมาได้เพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้ๆกันเอ่อกับเอ่อ ธาตุพนมเนาะครับ เข้ามาก็มาถึงอำเภอนาแกของเราแล้วก็ เพิ่นก็ได้ มาเอาหมูของเฮาไปเนาะครับ แล้วก็ทั้งๆที่บ่าวแอดก็ <laughs> ใจแป้วๆแป้วๆนอนก็บ่หลับคิดฮอดเนาะครับเพราะเราเคยเลี้ยงมาเนาะ ตรงเนี้ย ขอบคุณจากใจเนาะครับ เอฟ ซี สปป.ลาวเนาะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทับแม่พันธุ์ของบ่าวแอดรอคลอดหมดเลยเนาะครับในสองเดือนก็มีเนาะครับสองเดือนแล้วแม่พันธุ์อ่า สี่ตัวสี่ตัวนี้ก็คือ ทับมาได้สองเดือนแล้วอยู่ตรงเนี้ย อีกสองตัวตรงนั้นนะคือแม่ของเด็กๆอ่าทั้งยี่สิบสามตัวเนี่ยสองตัวของยายดอกนะครับ ตรงเนี้ย บรรยากาศวันนี้ก็ร้อนมากเลยเนาะ วันนี้ก็ พี่ชายเพิ่นก็ มาเยี่ยมมายามก็แบ่งให้เพิ่นไปสองตัวเนาะครับ เนี่ย ก็คิดถึง เนี่ย ก็เพิ่นมาดันด้นมาไก่เนาะครับ มาเอาเจ้าเผือกไปด้วยเนาะครับ ตัวผู้เพื่อจะไปขยายพันธุ์เพิ่นว่า ก็เลยจำเป็นต้องยอมให้ ทั้งๆที่ใจก็ฝืน แต่ต้องให้นะครับ พ่อเขาก็เป็น เอฟ ซี ของเราเนาะ เพิ่นก็ชื่นชอบเนาะในสายพันธุ์ตรงนี้เหมือนกันเนาะครับอยากให้เพิ่นไปต่อยอดเนาะ เนี่ย สำหรับสูตรอาหารที่ เอฟ ซี เพิ่นทักทายมาอยากได้สูตรอาหารก็ไม่มีอะไรมากมายเนาะสำหรับบ่าวแอดก็จะเป็นกล้วยสับนะผสมกับลำใส่หัวอาหาร ตอนที่แยกคอกมาใหม่ๆบ่าวแอดก็จะให้หัวอาหารกับลำ ให้แช่น้ำให้นิ่มๆก่อน แต่สักพักนึงเราก็เริ่มหัดให้เพิ่นกินเป็น อ่าตรงนี้เซ็ตเนาะครับเนี่ย จะเป็นรำผสมกับอ่า กล้วยสับนะให้เพิ่นกินเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นไผมีเครื่องบดกับบดเนาะบดทั้งหญ้านี่ปงนี่เปียผสมกันไปเนาะครับ อ่าใส่เกลือนิดนึงเนาะครับอ่าเติมอ่า กากน้ำตาลใส่นิดนึงให้แซ่บเนาะครับเพิ่นแฮงมักเพิ่นก็สดโจกสดโจกเนาะครับนี่การเอ่อ สูตรไม่มีอะไรมากมาย ต้นทุนต่ำกำไรงามครับในตรงนี้คือตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อผลผลิตของเฮาหรือว่าทุน กำไรเฮาก็อยู่ในนี่เบิดเนาะครับตรงนี้ถ้าเราเลี้ยงหมูเราอ้วนเราพี่เฮาก็ได้มีผลดีต่อเฮาเนาะครับแต่ถ้าเฮายังจ่อยผอมแห้งแรงน้อยตรงนี้ก็คือบ่าวแอดก็จะหมั่นหาให้ เอ่อยาถ่ายพยาธิตลอดเนาะครับ สักพักหนึ่งบ่าวแอดเอ่อเลี้ยงหมูเยอะๆแบบนี้บ่าวแอดก็ต้องไปเอายาถ่ายพยาธิมาผสมอ่ากับอาหารให้น้องๆเพิ่นกินเนาะครับให้เพิ่นอ้วนดากโบแหลมเนี่ย เห็นไหมสีก็เริ่มเข้มขึ้นแล้วเนี่ยสักพักหนึ่งประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะ อีกสีมันก็เริ่ม เปลี่ยนไปอีก ตรงนี้เพิ่นกำลังอ่าเริ่มเต็มตัวเพิ่นกินอาหาร เพราะว่าตรงนี้ก็คือลำไส้เพิ่นเริ่มมีปฏิกิริยา หรือเพิ่นก็เริ่มอ่ากินอาหารหยาบๆได้แล้วเนาะครับเนี่ยตอนช่วงระยะที่เราแยกคอกออกมาจากแม่น่ะเราก็หมั่นดูแลเนาะเอาใจใส่เป็นพิเศษเนี่ยจักน้อยเนาะครับเนาะช่วงนี้เพราะว่า อ่า ยามเพิ่นถ่ายลงถ่ายเหลวบ่แบบเนี้ย ตรงนี้ก็คือเราจะเอาผักกระชงผักกระเฉดมาให้เพิ่นกินก็ได้เนาะครับอ่าผักบอกผักบุ้งหรือผักตบชะบอกชะวาเนี่ยของมากเลยพี่น้องมาโยนถิ่มไว้ให้กินเลยเนาะครับพี่น้องอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยถ้าเพิ่นได้กินเนาะครับ เนี่ยผักหญ้าปลาปิ้งรอบไร่รอบสวนของเฮาเป็นคนอีสานบ้านเฮาเลี้ยงง่ายๆเนาะครับกินผักกินหญ้าเนาะตามภาษาเนาะครับ เนี่ย มีหยังก็ให้เพิ่นกินกินเนาะครับตรงนี้ การเลี้ยงหมูป่าเนาะครับบ่ยุ่งยากแต่ พี่กองลาตอนแรกเพิ่นว่าจะมาเอารุ่นนี้เนาะครับตัวนี้อยู่ในคอกตรงนี้มันมีสองคอกนะอ่าไอตัวใหญ่ๆกว่าตัวเล็กๆนั่นก็จะเป็นอีกคอกหนึ่งอ่าตัวใหญ่นี่ก็จะเป็นอีกคอกหนึ่งเอามาเลี้ยงผสมกันอีกคอกหนึ่งจะมีอยู่อ่าสิบสามตัวอีกคอกหนึ่งจะมีอยู่สิบตัวตัวเล็กๆเนาะเนี่ย แต่จะมีแต่ตัวผู้แล้วส่วนตัวเมียก็จะไม่มีเจ็ดตัวจะใหญ่ดอกก็ ให้เก็บไว้เนาะครับแล้วก็จะเก็บไว้เป็นแม่พงแม่พันธุ์เนาะเราก็คัดสรรอาจจะตรงนี้ก็เนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวผู้เนี่ยเราจะดูสังเกตเนี่ย เนี่ย เนี่ยขนเพิ่นเนี่ย ขนเพิ่นก็เริ่มอัน อันนั้นแหละเนี่ย แต่ละตัวแต่ละตัวอิ่มแล้วเพิ่นก็ไปเนาะ นี่ในการเลี้ยงหมู ขอบคุณพี่กองลาหลายๆเนาะครับจะเป็นจังไดแล้วฮอดบ้านฮอดซ่องแล้วบ่เนาะคิดฮอดคิดถึงเด้อครับเด้อพี่กองลาอ่าไปเลี้ยงแล้วต่อยอดแล้วได้เพิ่นได้หลวกได้ลูกออกมาแล้วก็ทักทายมาบอกกันเด้อพี่กองล่าครับผมขอบคุณหลายๆสำหรับเอ่อที่มาเยี่ยมมายามในมื้อนี้เนาะครับเนี่ยบ่ค่อยได้คุยกันหลายปานใดเนาะครับเพราะว่าต่างคนต่างผมก็มีภาระการทำงานเนาะแวะมาทักทายเพิ่นเนาะ อ่าตรงนี้ก็คือขอบคุณน้ำจิตน้ำใจ เอฟ ซี จากสปป.ลาวหลายๆเด้อครับเด้อ แอดก็ขอบคุณพี่กองลาเนาะครับเพิ่นก็ดันด้นข้ามน้ำข้ามเรือมาเพื่อจะมาเอาเนี่ยสามตัวตรงนี้ไปเนาะครับวันนี้เบาเอสดีอกดีใจเป็นพี่เป็นน้องกัน เพิ่นติดตามคลิปตลอดเนาะโอ๊ยจะอย่าบ่ไหวเบาเอสตอนแรกว่าจะทำเป็นแม่พันธุ์นอนก็บ่อยากรับเมื่อคืนนี้เพิ่นว่าสิเอาจะขายแน่บ่อยากขายแน่เนาะครับขอบคุณพี่
อันนี้ก็โชคดีหมูพัน
กองลาหลายๆเนาะครับวันนี้กับเพิ่นก็มาจ่ายหน้าฟาร์มเลยบางนี้ขอบคุณหลายๆเด้อคร
ขอบคุณคือกันขอบคุณคือกัน อ่าขอับคุณคือกัน
บ ครับ บัด <laughs> บัดนี้เบาแอดกับพี่ก้องล่าเนาะครับสิขออำลาพาจากกันเด้อพี่น้องขออยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับไม่มีเงินทองร่ำรวยร่ำรวยตลอดปีตลอดไปขอบคุณ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวหลายๆเนาะครับที่หลายๆท่านที่บรรทักทายเข้ามาคือกันเนาะครับเหมือนกับพี่ก้องล่าตรงนี้นะดีอกดีใจเนาะครับอ่าบุญยุสุขามรุ่งเรืองเรืองเรื่อมเนาะครับเนาะขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดนครพนมปกปักรักษาเอื้อยอายน้องนุ่งให้อยู่ดีสบายสุขคู่สุขคนนะครับไปแล้วเด้อครับเด้อบ๊ายบายครับ มัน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 ได้ดอกมันจะดอกมากัดตัวนั้น ใช่ว่าอย่างเด้อ